โพสต์รูปคู่สัตว์เลี้ยงมีโอกาสพบรักออนไลน์ได้ไหมนะ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าทุกวันนี้เรามีเทคโนโลยีอยู่ในมือ ทั้งโซเชียลมีเดียหลายๆที่ทั้งแอปหาคู่ แอปเดทหลายๆแอป ก็โหลดมาเล่นกันหมดทุกแอป ด้วยหวังว่าจะเจอรักแท้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง บางครั้งเจอคนถูกชะตาและถูกใจก็ใช่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นรักแท้ให้กับเราเสมอไปนะคะ วันนี้ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงจะแนะนำทริคดีๆในการหาคู่ทางโซเชียลแบบมีดีไม่มีนกมาฝากกันค่ะ จากการศึกษากลุ่มบุคคลที่เล่นแอปพลิเคชันหาคู่เดท พบว่าคนที่โพสต์รูปตัวเองกับรูปสัตว์เลี้ยง หรือโพสต์รูปเกี่ยวกับการทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น วิ่งมาราธอน ปีนเขาเดินป่าทำอาหาร มักจะเจอรักแท้ได้ง่ายกว่าคนที่ชอบโพสต์รูปปาร์ตี้และรูปเซ็กซี่ของตัวเอง เนื่องจากการโพสต์รูปสัตว์หรือว่ากิจกรรมต่างๆ มักจะต่อยอดหรือสามารถหาเรื่องพูดคุยได้ง่ายกว่าด้วยกิจกรรมเหล่านี้แสดงออกได้ถึงความเป็นคนอบอุ่น มองโลกในแง่ดี จึงดึงดูดให้คนสนใจและคิดว่าน่าจะหารักแท้ได้จากพวกเขานั่นแหละ ต่างจากคนที่โพสต์รูปปาร์ตี้ รูปเซ็กซี่ ที่ถึงแม้จะดึงดูดใจให้คนเข้ามาคุยด้วยก็จริง แต่ก็ไม่มีหัวข้อการสนทนาที่สามารถหยิบยกมาถกเถียง หรือสานความสัมพันธ์ได้เลย เพราะอย่าลืมค่ะว่า แอปหาคู่เหล่านี้ก็ไม่ต่างจากการนัดบอด คนสองคนแทบจะไม่รู้ข้อมูลของกันและกัน ในเมื่อมีแค่รูปเซ็กซี่ หรือปาร์ตี้ ก็คงหนีไม่พ้นที่ใครอยากจะวกเข้ามาคุยเรื่องเพศสัมพันธ์กับเรา ทำให้จากการหาคู่เดท กลายเป็นการหาคู่นอนไปซะอย่างนั้น ทั้งๆที่เราไม่ได้ไปพูดจาในทางนั้นเลยสักนิด กลับกันกับคนที่มีกิจกรรมออกกำลังกายเลี้ยงสัตว์ทำอาหาร หรือทำงานการกุศลแล้วนำรูปเหล่านั้นมาลงในแอป ก็เหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้คนได้หาเรื่องเข้ามาคุยกับเราต่อไปได้ ทั้งชวนคุยเรื่องของเจ้าตูบที่ต่างคนต่างเลี้ยงเอาไว้ คุยเรื่องของสูตรอาหารที่ชอบทำกินเอง คุยเรื่องการออกกำลังกาย หรือชวนกันไปวิ่งมาราธอนในวันหยุด ด้วยเหตุนี้เองล่ะค่ะ คนกลุ่มนี้จึงมักจะเป็นรักแท้ในโลกออนไลน์ให้กับกันและกันได้อย่างไม่ยากเย็นนักนอกจากนี้ยังได้มีการศึกษาเพิ่มเติมอีกนะคะว่า รูปโปรไฟล์แบบไหนที่จะดึงดูดให้คนเข้าหาได้มากขึ้น โดยสำหรับผู้หญิงนั้นควรใช้รูปโปรไฟล์ที่ยืนคนเดียว หันหน้าไปทางอื่นเล็กน้อย รวบผมไปด้านหลังเพื่อให้เห็นใบหน้าอย่างชัดเจน ยิ้มให้เห็นฟันแบบสดใส ทั้งหมดนี้แหละทำให้ได้รูปที่น่าสนใจ และคนมักจะกดถูกใจในแอป กลับกันหากเป็นผู้ชายมักจะให้ใช้รูปที่ยืนคนเดียว หันหน้าตรงมองที่กล้อง ยิ้มแบบไม่เห็นฟัน ถึงจะดึงดูดใจได้มากกว่านั่นเองค่ะ จะตามหารักแท้บนโลกออนไลน์ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะคะ เพราะว่าการรักใครสักคนไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อน หรือรู้จักกันในชีวิตมาก่อนก็ได้ ใครอยากมีเพื่อนคุยทางออนไลน์ แล้วค่อยๆสานสัมพันธ์พัฒนาไปเป็นคู่รัก ลองวิธีที่เอามาฝากกันค่ะติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ